คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ข้อความจากคนที่หายไป อ่า มาดูเป็นยังไงบ้าง หายไปไหนไม่รู้ค่ะ ช่างเขา นะคะ รู้ข้อความเขาได้แต่ปล่อยไปเถอะค่ะ ถ้าเกิดว่าหายไปเป็นปีเป็นชาติแล้วอะค่ะ เนาะ ฟังไว้ก็พอนะคะ ไม่ต้องไปอินอะไรมาก ถ้าคุณมีชีวิตที่ดีแล้วก็โอเค อ๋อ เขารู้สึกงี้เหรอ โอเค รู้แล้วไงอะ อืม อ่ะ Even beautiful things can bloom out of the darkness เขาบอกว่า เอ่อ แม้กระทั่งในความมืดมิดนะคะ มันก็ยังมีความสวยงามที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ เช่น ในที่ที่แสงน้อยนะคะ เอ่อ ดูเหมือนแบบไม่สามารถมีต้นไม้อะไรที่มันเติบโตได้ บางทีมันอาจจะมีต้นไม้ที่กำลังเติบโตงอกงามอยู่ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เขาอะเผชิญความมืด ความยากในชีวิตเนี่ยค่ะ คุณก็ยังเป็น อาจจะยังเป็นสิ่งสวยงามในชีวิตเขา หรือได้คิดถึงคุณนะคะ ในวันที่มืดมิดของเขาก็ยังรู้สึกถึงความสวยงาม ยามได้คิดถึงคุณ อืม Miracle I'm praying for a miracle that somehow our path will cross again มีการภาวนาร้องขอปาฏิหาริย์ว่าสักวันทางของเราสองจะมาบรรจบพบกันอีกครั้งนะคะ เออ ภาวนาไปสิไม่เดินแล้วจะเจอไหมเนี่ย You affect my life significantly เขาน่าจะยังมีอารมณ์เสน่หาหรืออารมณ์เสน่หาที่เขามีกับคุณมันยังคงชัดเจนอยู่ในใจหรือคุณนะคะ มีผลต่อใจเขามากนะคะ อืม มีแต่ไม่ทำอะไรก็ส่ำนั่นแหละ Songs are speaking to me อ่า ได้ยินเพลงแล้วคิดถึงคุณ หรืออาจจะคิดถึงเสียงคุณ หรืออาจจะคิดถึงโมเมนต์ที่เคยส่งเพลงให้กันฟังเนาะนะคะ หรือคุณอาจจะเคยอัดคลิปเสียงร้องเพลงให้เขาฟังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Hold me now, touch me now, I don't wanna live without you กอดฉันสิ สัมผัสฉันสิ ฉันไม่อยากจะต้องเดินจากเธอไปโดยที่ชีวิตนี้จะไร้เธอ อืม นะคะ แล้วใครให้เดินไป แล้วใครให้ ใครบอกให้หายไป ก็หายไปเองไม่ใช่เหรอจ๊ะ เออ เนาะ อ่า อาอิตาอินะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่น แปลว่าอยากเจอหน้าจังเลย คิดถึงจังเลย อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันนานแล้วหรือเปล่าคะ หรือไม่ได้คุยกันนานแล้วหรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงกันนานแล้ว เขาบอกคิดถึง อยากเห็นหน้า อยากได้ยินเสียงจัง ก็เนาะ เออ topic ข้อความจากคนที่หายไป ไม่รู้หายไปหลักวัน หลักสัปดาห์ หลักเดือน หรือหลักปีเนาะ เป็นปีไม่ต้องรอหรอกค่ะ นะคะ รู้ไว้ใช่ว่า นะคะ รู้แล้วก็ปล่อย ไม่ต้องใส่บ่าด้วยนะ หนัก I really want to contact you but I don't think I should นั่นเห็นปะ ขี้ขลาดอะ เออ ฉันน่ะอยากจะติดต่อหาเธอจริงๆ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควร วะ ไม่ได้เรื่อง ขี้ขลาด อยากติดต่อแต่คิดว่าไม่ควร เออ ไม่มีปัญญาก็ส่ำนั่นแหละ ไม่ควรก็ไม่ควร ฉันก็ไม่ควร คุณก็ คือถ้าเกิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณเคยทำมาเยอะแล้วค่ะ คุณก็ไม่ควรทำอะไรอีกอะค่ะ เนาะ เออ I feel so overwhelmed right now. Please just leave me alone. เขาบอกว่าช่วงเนี้ยมีหลายเรื่องเยอะ ความเครียดเยอะ สั่งสม งานอาจจะท่วมหัวหรืออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เขาบอกได้โปรดปล่อยให้ฉันอยู่ตามลำพังได้ไหม ได้ ก็ปล่อยอยู่นี่ไง เออ แม้ทุกคนก็เครียดกันหมดหรือเปล่าคะชีวิต เออ มันไม่ใช่มีเธอคนเดียวปะที่เครียด ทุกคนก็มีปัญหาทั้งนั้นละจ้ะ I feel ashamed รู้สึกละอาย ละอายแล้วไง ละอายแล้วแบบไม่แก้ไขอะไร ละอายแล้วแบบไม่กล้าบากหน้า มัวแต่ละอายละอาย ทั้งๆที่อาจจะเคยทำผิดพลาด ละอายแบบคนขี้ขลาด กระจอก I'm taking full accountability of my past actions เนี่ย I'm taking full account คือกำลังรับผลจากการกระทำในอดีต อาจจะ โอเค อาจจะเป็นปัญหาที่สั่งสมมาในชีวิตของเขาที่เขาอาจจะต้องจัดการ หรืออาจจะรับผลจากการที่เขาทำให้กับคุณ เช่น ผลแห่งการที่แบบไม่สบายใจนะคะ อยากติดต่อก็ทำไม่ได้ ละอาย กลัวคุณว่านู่นนี่นั่น หรือผลจากการกระทำที่ทำกับคุณ แต่แบบว่าอาจจะโดน เอ่อกฎแห่งการทำงาน เช่น สมมุติทรยศหักหลังคุณอะไรเงี้ยนะคะ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจคุณ ก็อาจจะโดนคนรอบข้างทรยศหักหลัง ไว้ใจใครไม่ได้ หันไปมีแต่ศัตรูรอบข้าง ไม่รู้เขามีคำว่ารับผลจากสิ่งที่เคยทำในอดีต ไม่รู้ว่าเป็นเวใดนะคะ อืม ใจก็อยากจะสมน้ำหน้านะ แต่ แต่อย่าเลย I love you เออ ขอบคุณค่ะ กองไว้ตรงนั้น <chuckles> เขาบอกว่าจริงๆเขาก็ยังรักและคิดถึงคุณอยู่นะคะ อืม รัก รักแบบใด รักแบบไม่ทำอะไร รักแบบรอคุณทำ รักแบบว่าทุกครั้งคุณต้องเป็นฝ่ายทำ ไม่เคยทำงานเป็นทีมเวิร์ก รักแบบใด รักแบบนี้ ไม่ ไม่ใช่รักแบบ quality เนาะ คุณมีสิทธิ์ที่คู่ควรกับการได้รัก ความรักที่มันมีคุณภาพ ที่เหมาะสม คู่ควรกับคุณนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ อืม I was healed by your beautiful smile and voice เขาบอกว่าเขาได้รับการเยียวยาจากรอยยิ้มและเสียงเพราะๆของคุณ ก็คือเสียงกับ เอ่อ รอยยิ้มคุณเป็นอะไรที่ดีต่อใจ แต่ก่อนคุณก็อาจจะแบบส่งรูปสวยๆ ส่งคลิปอะไรอย่างเงี้ย เสียงของคุณเป็นกำลังใจให้เขาตลอดเวเนาะ เออ นะคะ แต่เขาไม่เคยเป็นกำลังใจให้คุณเลยนะคะ อาจจะคิดถึงโมเมนต์นั้นนะคะ อยากได้รับกำลังใจดีๆจากคุณจัง อืม จะรับอย่างเดียวเลยเหรอคะ โอเค ก็ไม่รู้นะคะ เป็น แรนดอม สุ่มพลังงานของใครไม่ทราบนะคะ อย่าอินเนาะ หากอยากได้เป็นพลังงานส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้ ขอบคุณละ สวัสดีค่ะ